สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเรามีการพูดถึงเรื่องของการ self study นะคะ ก็คือ ฝึกอ่านเองทำ past paper เองในด้านของ academic นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกันในหลักสูตรอังกฤษนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือด้านของ born to be นั่นเอง ก็คือการรู้ตัวตนว่าตัวเองเก่งรักชอบถนัดและมีความสุขกับการทำเรื่องอะไร ทีนี้ born to be เนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราจะต้อง study yourself ค่ะ ก็คือเรียนรู้ตัวเองเนาะ ทีนี้มันก็จะมีเครื่องมือที่จะช่วยให้น้องๆในการเป็น guideline ให้กับน้องๆในการเลือกว่าเรามีความเหมาะสม หรือว่าเราในอนาคตเรามี possibility ที่จะทำอาชีพอะไรได้นะคะ อย่าง career testing โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะในโรงเรียน top ในอังกฤษนะคะ เขาจะเริ่มให้เด็กๆทำเนี่ยกันก่อนขึ้นเยีย9นะคะ หรือว่าอายุประมาณ 13 ขวบเนี่ยก็เริ่มให้ทำและ เพราะว่าในก่อนขึ้นเยีย9เนี่ยยังเป็นช่วงที่ถ้าพูดถึงวัยเนี่ยเป็นวัยค่อนข้างรู้แล้วเนอะว่าชอบไม่ชอบอะไร และอีกเช่นเดียวกันเลยก็คือว่าในช่วงเยีย9เนี่ยเด็กๆจะต้องเลือกวิชา IGCSE แล้ว อย่างน้อยที่สุดน้องๆเนี่ยควรจะได้ทำ Career test เพื่อที่จะได้รู้ว่าวิชาที่มีความเหมาะสมกับอาชีพตัวเอง หรือ กับความชอบของตัวเองความถนัดของตัวเองนั้นคืออะไร เพราะตัว Career Testing เนี่ยจะวัดด้วยกัน 3 ด้านนะคะ ด้านแรกก็คือ interesting ซึ่งจะบอกว่า happiness ของน้องๆ คืออะไร อันที่ 2 เลยคือเรื่องของ personality ก็จะบอกว่า working style หรือว่า รูปแบบในการเรียนการทำงานของน้องเหมาะกับการทำงานแบบไหนเรียนแบบไหน และอันสุดท้ายเลยคือเรื่องของ aptitude คือความถนัดแน่นอนค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่จะบอกว่าวิชาไหนบ้างที่เขาถนัดและวิชาเหล่านี้เป็น basic ให้กับอาชีพอะไรได้บ้าง และสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่เคยเลือกเลยนะคะ ตั้งแต่ IGCSE เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก่อนขึ้น A level เนี่ยอยากจะแนะนำให้มาทำนะคะ เพราะว่าเราควรจะเลือก A level ที่เหมาะสมกับคณะและอาชีพที่เราจะไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยด้วย เพราะว่าถ้าเราเลือกผิดแค่ตัวเดียวเนี่ยนะคะ มัน suffer มากแล้วมันก็จะเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มรู้จักตัวเองง่ายๆ ด้วยการมาทำ Career testing นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเรานั้นเหมาะกับการทำอะไร มีความสุขกับการทำอะไรในอนาคตค่ะ